สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราเจอพี่ปูพูลวิลล่าแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ติดกันนะคะ ถ้าใครมากันหลายครอบครัวนะคะ มากันสัก30-40 คนก็เช่า2หลังติดกันเลยค่ะ อันนี้ชื่อว่า Camomile Poolvilla นะคะ เป็นพูลวิลล่าที่ติดกับพี่ปูพูลวิลล่านะคะ พัทยานี่เองค่ะ สามารถจองกันมาได้นะคะ นี่ค่ะ ห้องสบายมากเลยนอนดูน้ำนอนดูอะไรนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวหมดเลยค่ะ ห้องน้ำใหญ่โตมโหฬารเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ห้องน้ำใหญ่โตนะคะ ห้องสวยนะคะ ห้องมีเตียงนอนคู่นะคะ มากันได้หลายครอบครัวเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ก็เล่นกันได้เต็มที่เลยค่ะ เห็นไหมคะสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านพูลวิลล่านะคะ หรือว่ามีห้องเขาเรียกว่ารวม meeting กันนะคะ ก็มากันได้นะคะ พี่ปูนะคะ ห้องโน้น แต่ส่วนห้องนี้ Camomile นะคะพูลวิลล่าจองกันมาได้เลยนะคะ สะดวกสบาย